พืชมีฮอร์โมนด้วยหรือ เจ้าเต่าทอง เจ้ารู้บ้างไหม ว่าพืชเนี่ย มีฮอร์โมนหรือเปล่า อืม ก็มีนะสิ เพราะฉันน่ะ อยู่กับพืชมาตลอดชีวิต ทำไมฉันจะไม่รู้ ว่าพืชอ่ะ มีฮอร์โมนถึงห้าชนิดเลยนะ อยากรู้หรือเปล่าล่ะ ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง นี่ ฮอร์โมนตัวแรกอ่ะ ชื่อฮอร์โมนออกซิน ฮอร์โมนตัวเนี้ย สร้างจากเนื้อเยื่อของยอดใบอ่อน มันทำหน้าที่กระตุ้นเนื้อเยื่อของเซลล์ให้เกิดการขยายตัว จะทำให้พืชเนี่ยสูงขึ้น ใบก็จะใหญ่ขึ้น แล้วยังป้องกันไม่ให้ใบดอกผลเนี่ยร่วงลงมาจากต้นอีกด้วยนะ ฮอร์โมนตัวต่อมา ชื่อว่าฮอร์โมนไซโตไคนิน ฮอร์โมนตัวนี้กระตุ้นการแบ่งเซลล์ลำต้นและก็ราก ส่งเสริมการสร้างและก็เจริญของตาข้าง การแผ่กิ่งก้านสาขาของใบ การงอกของเมล็ด แล้วก็ยังช่วยให้ผลน่ะสดใหม่ด้วยนะ ฮอร์โมนตัวต่อมาชื่อว่าเอทิลีน ฮอร์โมนตัวนี้เป็นแก๊สที่เกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึม มันจะสร้างขึ้นมาเมื่อพืชมีบาดแผล หรือว่าผลัดใบ ฮอร์โมนตัวนี้ จะเร่งการสุกของผลไม้ แล้วก็กระตุ้นการออกดอก ส่วนพืชต้นไหนที่มีน้ำยางแล้วก็ มันก็จะผลิตน้ำยางขึ้นมาเยอะขึ้น เอาล่ะ ฮอร์โมนตัวที่สี่ก็คือกรดแอบไซซิก ฮอร์โมนตัวนี้นะ สังเคราะห์ได้จากทุกส่วนของพืชเลยแหละ จะเกิดขึ้นเมื่อต้นไม้อยู่ในสภาพที่มีความแห้งแล้ง เพราะฉะนั้นฮอร์โมนตัวนี้ก็จะส่งผลให้ต้นไม้สลัดใบของตัวเองออก เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโต การงอกของเมล็ด แล้วก็แตกใบอ่อน วิธีนี้แหละที่ทำให้ต้นไม้ทนต่อสภาพแห้งแล้ง หรือว่าสภาวะที่ขาดน้ำได้นานยิ่งขึ้น ฮอร์โมนตัวสุดท้ายที่ต้นไม้สามารถผลิตได้เองตามธรรมชาติ นั่นก็คือฮอร์โมนจิบเบอเรลลิน ฮอร์โมนตัวเนี้ย สร้างขึ้นบริเวณยอดใบอ่อนและราก กระตุ้นการขยายตัวระหว่างช่วงข้อ ทำให้พืชเนี่ยมีลำต้นที่ยืดยาวขึ้น กระตุ้นการงอกของเมล็ด และทำให้ผลเจริญเติบโตมากขึ้น เป็นยังไงล่ะ ฉันอธิบาย เจ้าเข้าใจบ้างไหม อืม เข้าใจสิ ฉันน่ะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ เจ้านี่มีความรู้เยอะจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาเล่าให้ฉันฟัง ได้เลยล่ะ วันหลังถ้าเจ้ามีอะไรจะถามข้า เจ้าก็ถามได้อีก แต่วันนี้ข้าต้องออกไปหาอะไรกินแล้วล่ะ ไว้เจอกันวันหลังนะ บ๊ายบาย